ครับ ขอบคุณครับ ดีใจดีใจมากเลย ที่มีพี่เป็นแรงบันดาลใจ ในครั้งนี้ที่แบบว่าสอนในการปั่นใน YouTube ให้ผม ขอบคุณมากครับ
โอเค Google ตอนนี้กี่โมงวันที่เท่าไหร่
ขณะนี้เป็นเวลา 3:56 น.ของวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564
โอเค ตอนนี้จะ 4:30 แล้ว เราได้เวลาออกเดินทาง เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่ว่าการอำเภอแก่งกระจานเลยครับ โอเค แล้วก็มาถึงที่จัดงานนะครับ แต่งชุดประกอบรถเรียบร้อย แล้วก็นี่ครับ ผลตรวจ ATK ของผมนะครับ มาปลอดโควิดนะครับ <laughs> นี่ดูอีกทีนะครับ ผลตรวจ ATK ของผมนะครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วงระหว่างแข่งนะผมก็คงไม่ได้เอากล้องตัวนี้ไป แต่ว่าจะใช้ Insta 360 เพราะนั้นเนี่ยอาจจะเสียงไม่ค่อยดี โอเค เดี๋ยวเจอกันหลังแข่งครับ
See you.
ตอนนี้เราปล่อยตัวมาแล้วนะครับ เราโรลลิ่งก่อน 5 กิโลเมตร ไปให้ถึง จุดที่เราจะเริ่มทำการแข่งขัน เป็นเรื่องราวนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมใช้ จานหน้านะครับ 5236 เฟืองหลัง 11 25 คือ เฟือง 28 ชุดเฟือง 28 อยู่กับเทรนเนอร์นะ แล้วเมื่อคืนกว่ารู้ตัว เปลี่ยนไม่ทันนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันครับวันนี้ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆครับ ไปครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ คาดว่าจะเป็นสถานที่ ปล่อยตัวของจริง ดีครับ
ไปแล้วครับที่182ไปแล้วครับไล่ไปเลยครับ ประมาณ
พี่หนุ่มสวัสดีครับ ขอบคุณครับ เราเลี้ยวกันไปผาด่างแล้วนะครับ คุณครับ เอาว่าไงวัยรุ่น เกิดอะไรขึ้น อ๋อ แล้วเป็นไง
ที่วันนี้เจ็บเยอะหน่อยแต่ไม่เยอะแล้วเราก็พอล็อก
อ๋อ ไม่โบกมือเรียกกู้ภัยกันไหม
เขายังไม่มาเลย
นั่นเขาอยู่นั้นนะเราไปดุกดิกต่อหายไว้ครับ โอ้วิวสวยมากครับภูเขา สุดยอด วันนี้อากาศเย็นสบาย เหมาะแก่การแข่งจักรยานอย่างยิ่ง และการปั่นท่องเที่ยวอย่างผมนะครับ ตอนนี้ขึ้นถึงจุด ทางชันยาว ใช้รอบขาสู้ครับ เป็นไงครับ ยางรั่ว โอ้ ทางชันงี้นะครับ ใช้เกียร์เบาๆ รอบขาสูงๆ แล้วคุณจะไปได้ครับ ตรงนี้น่าจะถึง จุดไฮไลท์ของ ผาด่างแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ พอพ้นจุดนี้ไปก็ลงแล้วครับ ไม่มีอะไรละ โชคดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเรื่อยๆครับ เกียร์เบาๆ
ตามเพจตามเพจ
สวัสดีครับ พี่อีทสวัสดีครับ ไม่ลงเลยวันเนี้ย เร็วๆเดี๋ยวล้ม <laughs> อ๋อขอบคุณครับ ผลนี้ก็หมดแล้ว อยากแรงต้องปั่นวันแลบนะครับ <laughs> โฆษณา สบายสบายครับ หน้าสวน หน้าสวน มาจากสวน <laughs> ยอดมากครับยอดมาก เหนื่อยเหนื่อย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหมดแล้วนะ ดีครับ นึกว่าหมดแล้วนะครับ เนินยังเหลืออีกนิดหน่อย แต่จุดชันๆผมว่าผ่านมาแล้วแหละ เดี๋ยวลงไปก็เจอร้านค้า ผาด่าง
100 เมตร 100 เมตรสุดแล้วสุดแล้ว
หมดเนินแล้วครับ สบายสบาย เหนื่อยได้เล่นเหมือนกัน สวัสดีครับ จำได้ว่าเดี๋ยวลงอันนี้ แล้วมันจะเป็นทางลงชันๆ อ๋อเลี้ยวอีก เลี้ยวไปอีกนะครับ โอ้สวยมากเลย ไม้เหลืองอาราม ทางสวยๆครับ ค่อยไปครับ ไม่ต้องรีบ อันเดียวตลอดไม่เคยดูใคร เป็นครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้วันนี้มาท่องเที่ยวท่องเที่ยว <laughs> จุดยูเทิร์นครับผม ขอบคุณครับ เติมน้ำหน่อยวันนี้ไม่รีบ
อ๋อไม่รีบอะคะเอาเลยค่ะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยวผมเติมใส่กระติก
วาย
โอ้พี่รอชมใน YouTube นะพี่
นี่ออกกล้องอยู่เนี่ย <laughs> ไปก่อนครับ
โอ้ยพี่ยักษ์สวัสดีพี่เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ โอเค ยูเทิร์นแล้วไปต่อครับ ยังไงครับ ฮะ ถีบรุ่น 41โอ้ ใช้ได้เลย โหดจัด <laughs> สู้ๆครับ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ประมาณ ผาด่างขากลับนะครับ ก็ ฉันใช้ได้เลย มันดีครับ ดีครับ ครับ โอ้ยลงแล้วสบายแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มันครับ ไม่รู้ทางดันลงมาซะเร็วเลยผม ระวังครับ ที่ผม <laughs> ขึ้นตลอดเลย โอ้ เฮ้ เฮ้ ยกซ้ายยกขวา ยกหน้ายกหลัง <laughs> โอ้ยฉันเว้ย
ใช่แล้วครับผมครับผม
ดีครับ
อ้าวแจ็ค
ดีครับ
โอ้โหมันเป็นตอนใกล้เข้าเส้นด้วย
เออนั่นแหละมันสุดท้ายไง เราก็งงไง
Special Light นะคะจากอยู่ไหนคะ